สีสันวันสุดท้ายก่อนจะมีการเลือกตั้งนะจ๊ะ ประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยนะ ปกครองระบอบประชาธิปไตยนะ เพราะฉะนั้นการที่เราเกิดเป็นคนไทยนะ เพื่อนๆ เชื่อไหมนะ การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละครั้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าแต่ละประเทศเขาจะมีการเลือกตั้งตลอดนะ วันนี้หน่อยไม่ได้เข้าข้างใครหรือว่ามาเชียร์ใครนะ แต่ที่บ้านหน่อยติดถนนนะ วันนี้ก็เป็นการหาเสียงนะคะ ของผู้นำท้องถิ่นนะคะ จะมีการเลือกตั้งนะคะ ของผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลต่างๆ ทั่วประเทศในพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันที่ 11 นะคะ ก็จะพาสีสันนะคะ นำเอาสีสันการหาเสียงนะ ของแต่ละทีมนะคะ แต่ละเบอร์มาให้ชมนะคะ ตำบลหน่อยก็เป็นตำบลเล็กๆ นะเพื่อนๆ จ๋านะ เป็นตำบลเล็กๆ นะคะ มีคนสมัครนายกทั้งหมดเนี่ยสามคนนะ มีเก้าหมู่บ้านนะ ถามว่านายกเนี่ย ทีมนายกเขาก็จะมีลูกทีมซึ่งเป็นสมาชิกต่างๆ นานานะ แล้วก็จะมีคนที่เขาอยากจะเป็นสมาชิกเทศบาล เขาลงอิสระอีกสองคนนะ ในเขตพื้นที่บ้านหน่อยนะ ถามว่าเก้าหมู่บ้านก็รู้จักกันหมดนะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ รักใครชอบใคร อันนี้ก็ตามประชาธิปไตยนะ ก็ใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่ แต่วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งนะ เขาก็มีทีมเชียร์นะ เขาช่วยกันเชียร์ ช่วยกันลุ้นนะ วันนี้ที่บ้านหน่อยติดถนนหน่อยก็จะเก็บภาพนะ ทุกทีมนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะ ให้ไม่ได้เอียงไปทางไหนนะ เพราะอันนี้มันอยู่ที่สิทธิ์นะ และการใช้สิทธิ์ของแต่ละคนอย่างที่หน่อยจะบอกนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการหาเสียงของเบอร์ 1 นะ เบอร์ 1 อันนี้พูดเลยนะ มีทั้งหมดสามเบอร์นะ สามทีม อันนี้เป็นทีมนายกนะ ทีมนายกนะ เขาก็ออกกันแต่เช้านะ อันนี้รอบเช้านี่มาแล้วหนึ่งเจ้านะจ๊ะนะ เดี๋ยวก็จะตามมาอีกสองเจ้านะ วันนี้ก็จะทยอยเก็บบรรยากาศนะ ของการหาเสียงในพื้นที่มาให้ชมกันนะจ๊ะนะ ก็เอาความสนุกสนานนะจ๊ะ อันนี้ก็คือต้องเน้นนะคะ ว่าไม่ได้ถือข้างใครนะจ๊ะนะ หน่อยโดนแซวด้วยนะ คนที่เขาสมัครนายกเขาแซวหน่อยเมื่อกี้ เขาบอกว่า ช่วยนับรถให้ด้วยนะครับ <laughs> นะ เขาบอกให้ช่วยนับรถให้ด้วยว่ามีกี่คัน หน่อยไม่นับหรอก โอ้ย ใครจะมานั่งนับเนาะ เขาแซว ในเมื่อเขาแซวเรา เราก็อย่าถ่ายให้เขา เอาจนสุดท้ายนะ เอาจนแบบว่าคันสุดท้ายนะ ปิดท้ายนะ การจัดแต่งรถก็เอาตามสไตล์นะ ชอบสไตล์ไหนก็สไตล์นั้นนะ อันนี้ก็ให้ชมไปนะจ๊ะนะ ว่าอันนี้นี่เจ้าแรกมาแล้วนะ ดูตั้งแต่หัวขบวนยันท้ายขบวนนะจ๊ะนะ